sama kita akan split packing untuk half to see ikut masan tahu film skipper minus half kalau ada nih lebih toben ya itu toben 开始登录。嗯，好 <laughs> 嘞、嗯。继、啊、续。嗯，你在土。在梦土，你、啊、看，在梦土。在梦土，我看。登录嘛。我们这算三天吗？

มาตรงมาของมนจะมีดีลอนไดเอฟสกายเปน้นี่คิกปนี่ไม่รู้ว่าต้องแคปใั่ไหตอ๋อออสูอจแคปก็ได้เนาะไอ้แคปแคป Kek, kek, kek. Kerek, kek. Kudang. Yes. Okey. Oh, ini. Yes. Oh, Saya pun... Oh, ini

ลากโอ้มาค็อปปี้ฟอนค็อปปี้แอนลีเพนแต่ัหลค้ลงก็ไแล้ว ourse. นะโอเคมล้ก็อาจจะได้เกน จะเขาพูดยตงก็ไ่รูนา้ก็ผมใช้แนวดักหนักแคมปาเซียแคมตี้แคมปาเซียหรือฮ็อปป แคนป์สไยอยู่ไหนเนาะแคมป์ขี่ไปห้าห้อัดเกมก็ฝักอมีสามันกข้ายยาจิดโอ้แ่เฟร์มีโอแก่เฟร์แก่เฟร์อืมอืมอัดอ าสิบเอพีอ,อัน,นเรื่องนี้ออกมาสอนทีหลังเลยได้ลไดลสดีขา